สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขทุกคนมาค่ะ วันนี้ยายเลียวจะพามาชิม หมี่กรอบเจ้าเด็ดเจ้าดังเจ้าเดียว ในอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ นั่นก็คือของแม่แอดขนมไทย อยู่พิบูลมังสาหารนะคะ พี่น้องโอ้ยแม่ค้าเพิ่นงามงามเด้อพี่น้องฝีมือฝีมือเพิ่นนี่สุดยอดมากเลยนะคะ มีมันเชื่อมมีหมูแหนม หมูแหนมนี่เด็ดมากเลยในอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อร่อยมีเจ้าเดียว มีเจ้าเดียวเจ้าดังเจ้าเด็ดในอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ แล้วก็หมี่กรอบนี่ก็ฝีมือแกนะคะ อร่อยมาก สามารถสั่งไปกินสั่งไป เอ่อเป็นเบรกหรือว่าสั่งเป็น ไปกินไปขายต่ออย่างสิได้นะคะ พี่น้องนะคะ อร่อยนะคะ นี่ พี่น้อง อันนี้หมี่กรอบก็แซ่บๆเด้อพี่น้องนะคะ มีเจ้าเดียว มีเจ้าเดียวในอำเภอพิบูลมังสาหารไปถามหาได้เลยนะคะ ก็คือแม่แอดขนมไทยนะคะ โดยเฉพาะหมูแหนมนะคะ มีเจ้าเดียวในอำเภอพิบูลเลยนะคะ ไปชิมได้นะคะ ไปพูดไปคุยไปจาไปชิมได้นะคะ อร่อยรสชาติดั้งเดิมด้วยนะคะ ไปไปชิมกันเด้อพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือหมี่กรอบ นี่ก็มีเจ้าเดียวคือกันในพิบูลพี่น้องแซ่บแซ่บนะคะ อืมโอ้ยน้ำลายเหียเอามาซิมมาซิมอืมบอกแล้วก็ซิมอืมกรอบมาก อร่อยอืมน้องในพิบูลมังสาหารนะคะ ถามหาได้ก็คือแม่แอด แม่แอดขนมไทยอยู่ตรงไหนเนาะก็จะบอกเรานะคะเคยมีชื่อเสียงในอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ อืมอร่อยมากพี่น้องอืมอืมอืมมีเบอร์โทรเบอร์อย่างพร้อมนะคะ แกเป็นคนสวยนะคะ คนมีอายุแต่เป็นสวยมากนะคะ แกเป็นคนสวยมากนะคะ ถามหาได้แม่แอดพิบูลมังสาหารนะคะ โดยเฉพาะขอแนะนำคือหมูแหนมนะคะ หมูแหนมหรือหมูแหนมนะคะ อร่อย เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมของต้นตระกูลของเพิ่นเลยนะคะเป็นเฮ็ดขาย มีเจ้าเดียวพี่น้อง ไปลองซิมลองซื้อลองหามากินกันนะคะ อร่อยมาก